ฉันต้องสาปแช่งปากของฉัน ไม่สิ คำสาปแช่งควรจะอยู่ที่ครูคณิตศาสตร์ ต้นตอของเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด ขอให้ครูโดนหนีบไอ้นั่น ตอนรูดซิปกางเกงขึ้นหลังเข้าห้องน้ำ
จุนยองหยุดเดินไปมาและสาปแช่งในใจ ท้องฟ้ามืดครึ้มไปด้วยเมฆ เธอไม่อยากไปจริงๆ แม้จะไม่มีเสื้อผ้าให้เลือกมากนัก แต่เธอก็แทบไม่ได้นอนเลย เธอสวมเสื้อตัวที่ดีที่สุด และกระโปรงผ้าฝ้ายยาวถึงเข่า แต่เธอก็อยากจะโยนมันทิ้งไป เธอถกเถียงหลายสิบครั้ง ว่าจะนำเงินที่เก็บสะสมไว้ซื้อหนังสือแบบฝึกหัด ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่จากตลาดหรือไม่ แต่เธอก็ทำไม่ได้ ถึงอย่างไรเธอก็ยังดูโทรมอยู่ดี
ขอให้ตื่นมาตอนเช้าด้วยอาการเมาค้าง และโขกหัวตัวเองไปที่มุมเตียง
ไม่ตาย แค่ทรมาน จุนยองที่สาปแช่งครูคณิตศาสตร์โดยเฉพาะ ถอนหายใจยาวๆแล้ว เริ่มเดินอีกครั้ง แม่ของเธอที่กลับบ้านมาเมื่อคืน เมามายจากที่ไหนสักแห่งเงียบๆ เรื่องนี้ทำให้เธอมีเวลาคิด
ทำไมเธอถึงเชิญฉัน เธออาจคิดว่าฉันอวดดีที่พูดถึงยิม หรืออาจจะอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นพูด เธออยากรู้เกี่ยวกับฉันเพราะซึงอุน ท้ายที่สุดแล้ว เธออาจกังวล เพราะฉันโดนลูกบอลที่ซึงอุนขว้างมา แค่กินอาหารเงียบๆ แล้วใช้การทำงานบ้านหรืออ่านหนังสือเป็นข้ออ้าง เพื่อรีบออกมาไม่จำเป็นต้องประหม่า
ยุนจุนยอง
จุนยองเหม่อลอยและเงยหน้าขึ้นมอง เมื่อได้ยินชื่อของเธอ ซึงอุนกำลังเดินมาหาเธอพร้อมกับรอยยิ้ม เสื้อเชิ้ตของเขา สีเหมือนท้องฟ้าสดใส และกางเกงสีขาวเข้าชุดกันนั้น ช่างแวววาว จุนยองพยายามฝืนใจหันหลังแล้วเดินหนี แต่เขาก็พยักหน้า
นายมาที่นี่ทำไม โบสถ์อยู่ทางนั้น
อ๋อ ฉันกำลังรออยู่และเห็นเธอ
ด้วยน้ำเสียงเขินอาย ซึงอุนรีบนำหน้าและเริ่มพูด
เธอหิวไหม เธอทานอาหารเช้าหรือยัง มันยากไหมที่จะมาถึงที่นี่ อย่างน้อยฝนก็ยังไม่ตก
แม่ของนาย
ฮะ อะไรนะ
เธอชอบเชิญคนอื่นมาที่บ้านบ่อยไหม
ซึงอุนตกใจกรอกตาและพูดติดขัด
เออ ก็บางครั้ง
ดังนั้นคำตอบคือ ไม่ จุนยองไม่สนใจความยุ่งยากที่เพิ่มขึ้น และปิดปากแน่น ซึงอุนเดินข้างๆเธอ ยิ้มและมองมาที่เธอ
แต่เป็นครั้งแรกที่แม่เชิญเพื่อนของฉันมาที่นี่ แม่เลยตื่นเต้นมาก แม่ไม่รู้ว่าเธอชอบอะไร ดังนั้นแม่เลยให้ความสนใจกับอาหารเป็นอย่างมาก
ฉันไม่มีของโปรด ไม่มีอะไรที่ฉันไม่ชอบเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ว่ามีแต่คนที่เลือกมากเท่านั้นที่กังวลเรื่องนั้นเหรอ ดูบอมจินกับฉันสิเรากินราเมงกันทุกวัน
จุนยองบ่นพึมพำแล้วถอนหายใจ และขมวดคิ้วในที่สุด
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงต้องไป
อาจเป็นเพราะฉัน
ซึงอุนยิ้มอย่างเขินอาย แล้วพูดต่อ
แม่ของฉันสนใจเกรดและชีวิตในโรงเรียนของฉันมาก เธอถามว่าใครเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในชั้นเรียน และมีกิจกรรมพิเศษอะไรหรือเปล่า
ดวงตาของเขาอ่อนลง เมื่อเขาเหลือบมองจุนยอง
ฉันเดาว่านายพูดถึงฉันบ่อยมาก ดังนั้นเธอจึงอยากรู้
ตามที่คาดไว้สำหรับผู้ใหญ่ เธอบอกกับรองผู้อำนวยการว่า เธอไม่ได้คาดหวังอะไรจากโรงเรียน แค่ให้ลูกของเธอเข้าเรียนอย่างมีสุขภาพดี แต่แล้ว คำว่าอิจฉาฝังแน่นอยู่ในใจของจุนยอง เธอคลายไหล่ที่แข็งตึงของเธอออก
เธอมาโรงเรียนเพราะจดหมายขอโทษใช่ไหม ฉันคิดว่าแม่ของนายรู้ดีว่าเป็นเพราะฉันด้วยเช่นกัน
แม่จะไม่ถือโทษเธอ ฉันพูดถึงความไม่ยุติธรรมของครูคณิตศาสตร์ ที่ทำให้เราเขียนจดหมายขอโทษโดยไม่มีเหตุผล เธอ ฉัน และควันบอมจิน แค่กำลังนั่งอยู่ตรงนั้น
บอมจินสมควรได้รับสิ่งนั้น เขาขว้างลูกบาสเกตบอลใส่ครู
จุนยองอดหัวเราะไม่ได้ เมื่อนึกถึงสีหน้าของบอมจิน เมื่อเขาโทษว่าเป็นเพราะนิสัยการนอนของเขา ถ้าคิดดูดีๆ เขาหมายความว่ายังไง ที่บอกว่ามีบางอย่างน่ากลัว แล้วเขาก็อยู่ตรงนั้น
อืม ฉันถามเขาไม่ได้ ฉันจะเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างไร
เธอจมอยู่กับความคิด ไม่ทันสังเกตว่าซึงอุนกำลังเฝ้าดูเธออย่างใกล้ชิด เสียงช้าๆของเขาทำลายความเงียบ
บางทีเราควรเชิญบอมจินด้วยไหม เขาเกี่ยวข้องกับจดหมายขอโทษด้วย
ราวกับว่าเขาจะมางั้นเหรอ เขาต้องการนอนมากกว่า ถ้าเขามีเวลา
คำตอบที่แสนธรรมดาของจุนยอง ทำให้เธอรู้ว่าน้ำเสียงของเธอคุ้นเคยแค่ไหน เธอรีบเสริม
เขาหลับตลอดเวลาที่โรงเรียน
ความเงียบที่ตามมา ทำให้รู้สึกอึดอัดอย่างประหลาด แต่เธอไม่สามารถมองซึงอุนได้ เธอจ้องไปที่พื้น แกล้งทำเป็นไม่สังเกตเห็น การจ้องมองของเขาที่ใบหน้าของเธอ ซึงอุนหันไปบนเนินเขาแล้วพูดในที่สุด
แปลกดีนะ ฉันไม่เคยเห็นเธออยู่กับบอมจิน แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนว่าทั้งสองคนรู้จักกันดี ปกติแล้วบอมจินจะเงียบราวกับว่าเขาไม่มีตัวตน แต่ดูเหมือนเขาจะเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อเป็นเรื่องของเธอ
หัวใจของเธอจมดิ่งลง เธอไม่คาดคิดว่าซึงอุนจะคิดแบบนั้น ไม่สิ ไม่ มันเป็นแค่การคาดเดา และถึงแม้จะเปิดเผยออกไป มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เธอแค่ปฏิเสธได้
บางทีเขาอาจเป็นผู้ใจบุญในความลับ หรือไม่ก็แค่ไม่ชอบครูคณิตศาสตร์
จุนยองขมวดคิ้วด้วยความรำคาญ ท้องฟ้ามืดลงและลมชื้นชื้นพัดมา
ในตอนนั้น
เธอคิดว่าเขาจะถอยหลังพร้อมด้วยรอยยิ้ม แต่เธอคิดผิด เสียงต่ำของซึงอุนยังคงพูดต่อไป
วันที่เธอล้มลงและนอนอยู่ที่ห้องพยาบาล เธอพูดถึงเครื่องทำความร้อนและหน้าต่าง เธอขอบคุณฉัน
นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอ พยายามจะอวดกระทันหัน
นั่นไม่ใช่ฉัน ฉันแค่มานั่งข้างๆเธอในช่วงพัก ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเครื่องทำความร้อนอยู่ที่ไหน
จุนยองหยุดเดินและมองไปที่ซึงอุน ใบหน้าของเขาที่ก้มลงและค่อยๆเงยขึ้น เมื่อสายตาของพวกเขาสบกัน มุมปากของเขาก็ยกขึ้นเล็กน้อย และซึงอุนก็ถาม
เธอคิดว่าใครเป็นคนทำสิ่งนั้น
ในทางหนึ่ง การที่เธอเสียสติไปครึ่งหนึ่ง ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าโล่งใจ มิฉะนั้น เธอคงอึดอัดเพราะความรู้สึกด้อยค่า บ้านของซึงอุนนั้น เป็นมากกว่าแค่น่าประทับใจ เดิมทีเป็นอาคารสามชั้น แต่ภายในถูกขยายออก เพื่อสร้างพื้นที่สองชั้น เพดานสูงและโคมระย้าขนาดใหญ่ ที่คล้ายกับโคมระย้าในปราสาทยุคกลางนั้น ช่างดูอลังการ จุนยองที่คิดว่าจะมีแม่บ้านเพียงคนเดียว เมื่อมองไปรอบๆ เห็นผู้คนหกหรือเจ็ดคนที่กำลังวุ่นวายอยู่ พวกเขาทั้งหมดสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงขายาว หรือกระโปรงสีดำแบบเดียวกัน ราวกับว่ากำลังแสดงให้ชัดเจนว่า พวกเขามีความเกี่ยวข้องกันอย่างชัดเจน
แม่ชอบของหรูหรา
ซึงอุนพึมพำเบาๆ แล้วนำทางเข้าไปข้างใน ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเดรสสีน้ำเงิน ยืนเหมือนรูปปั้นในห้องนั่งเล่น โบกมืออย่างร่าเริง
ยินดีต้อนรับที่รัก ลูกมาตรงเวลาพอดี
สวัสดีค่ะ
จุนยองทักทายอย่างลำบากใจ โดยมองไปที่หญิงสาว ผมของเธอที่รวบตึงขึ้น ไม่มีปอยผมใดที่ยุ่งเหยิง และชุดของเธอก็ดูเหมือนเป็นเดรส มากกว่าจะเป็นชุดธรรมดา ชุดรัดรูป ประดับด้วยลายลูกไม้สีขาว ที่เปล่งประกาย จนเห็นชัดว่าชุดนี้ไม่ใช่ของถูก ผู้หญิงคนนั้น มองจุนยองจากหัวจรดเท้าด้วยรอยยิ้ม ราวกับลิ้นงูเย็นเฉียบ กำลังเลียร่างกายของเธอ และจุนยองกำมือแน่นอย่างเงียบๆ
เธอหิวมากไหม นั่งลงก่อน มิสคิม
ค่ะ มาดาม เชิญทางนี้ค่ะ
หญิงสาวในชุดสูทสีดำและใส่แว่นตา เดินเข้ามาให้ตามเธอไปที่ห้องครัว จุนยองต้องพยายามไม่ให้ปากของเธอเปิดออก หญิงสาวในชุดสูทสีดำและใส่แว่นตา เดินเข้ามาให้ตามเธอไปที่ห้องอาหาร จุนยองต้องพยายามไม่ให้ปากของเธอเปิดออก
วันนี้มีแขกคนอื่นมาอีกเหรอคะ
ไม่หรอก ฉันไม่รู้ว่าเธอชอบแบบไหน ฉันเลยเตรียมไว้ให้ครบทุกอย่าง
นี่มันไม่เยอะเกินไปเหรอครับแม่
มันมากเกินไปไหม ที่จะทำแบบนี้กับเพื่อนสาวคนแรกของลูกที่ได้รับเชิญมาที่บ้าน
แม่ครับ
ซึงอุนตะโกนอย่างเขินอาย แต่แม่ของเขานั่งลงอย่างช้าๆ จุนยองดึงเก้าอี้แกะสลักอย่างประณีตออกมา แล้วนั่งลงเช่นกัน ทุกอย่างราบรื่นและมั่นคงไม่มีสะดุด เมื่อจุนยองมองไปที่เสียงผู้จัดการกดกริ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้ม ตาของเธอยกขึ้น
ฉันไม่ได้นำจานร้อนออกมา เพราะอาจจะเย็นชืดได้ ใช้เวลาของเธอให้เต็มที่และกินให้เยอะๆ
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
เธอไม่ได้วางแผนที่จะกินให้อิ่มที่นี่ จุนยองค่อยๆหยิบอาหารที่เข้าถึงได้ง่าย ด้วยตะเกียบของเธอ มีจานหลายจานที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน บางอย่างเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะกินอย่างไร
ครูชมเธอ บอกว่าเธอเรียนเก่งมาก เธอเรียนในสถาบันหรือมีติวเตอร์หรือเปล่า
หนูเรียนด้วยตัวเองค่ะ
พระเจ้าน่าทึ่งมาก
แม่ครับพูดถึงการเรียนที่นี่ ก็เหมือนกับการภาวนาให้ท้องอืดใช่ไหมครับ
ลูกรัก ลูกจะผ่านปีสุดท้ายไปได้ยังไง ในเมื่อท้องของลูกยังไม่ย่อยจากสิ่งนี้
ซึงอุนส่ายหน้า แล้วดันจานไปทางเธอ มีอะไรบางอย่าง เหมือนสัตว์จำพวกกุ้ง ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน
มันอร่อยมากลองดูสิ
ดูแลแม่ของลูกแบบนี้บ้างสิ
ผู้หญิงคนนั้นพูดและหัวเราะ ทำให้ซึงอุนตักอาหารใส่จานเปล่า แล้วยื่นให้แม่ของเขา
นี่ครับแม่
สิ่งที่ทำให้จุนยองประหลาดใจ คือกิริยาท่าทางของซึงอุน เขาส่งสัญญาณไปยังใครบางคนที่อยู่ข้างหลังเธอ ซึ่งเธอไม่ทันสังเกตเห็นด้วยซ้ำ และรับจานจากพวกเขาแล้วตักอาหารออกมา กระบวนการทั้งหมดเป็นธรรมชาติมากเกินไป
นี่เป็นครั้งแรกที่เธอลองกินเหรอ
คำถามนั้นสะท้อนกลับทันที ผู้หญิงคนนั้นยกส้อมขึ้นกลางอากาศ เมื่อได้ยินคำตอบสั้นๆของเธอ ริมฝีปากของผู้หญิงคนนั้นโค้งขึ้นอย่างรู้เท่าทัน ดังนั้นจุนยองจึงเสริม
หนูไม่ชอบมันเป็นพิเศษค่ะ
ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าเป็นไปได้ เธอตั้งเป้าหมายจะเรียนโรงเรียนแบบไหน จุนยอง เธอมีแผนคล้ายๆกับของซึงอุนไหม
ที่ไหนก็ได้ที่ให้ทุนการศึกษา และการจ้างงานอย่างรวดเร็ว
หนูตั้งใจเรียนที่ที่เกรดจะพาหนูไปได้ค่ะ
เธออยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม
ถึงอย่างนั้น คำพูดของผู้หญิงคนนั้น ก็รู้สึกเหมือนมีใบมีดติดอยู่ มันไม่น่าพอใจ เหมือนกับมันกรีดกับผิวหนังของเธอ
เนื่องจากเธอได้เกรดดี โรงเรียนแพทย์ก็เป็นทางเลือกที่ดี การเรียนต่อต่างประเทศก็เป็นทางเลือกหนึ่งเช่นกัน หรือเธออาจจะเรียนแบบสบายๆ และเข้าเรียนคณะนิติศาสตร์ก็ได้
รู้สึกเหมือนเธอจงใจพูดถึงสถานที่ที่ค่าครองชีพแพง จุนยองวางตะเกียบลงแล้วพูด
ค่ะ เนื่องจากเกรดของหนูดี หนูจะคิดอย่างช้าๆ
เมื่อสบตากัน หญิงสาวก็หัวเราะราวกับว่ารู้สึกขบขัน จุนยองรู้ว่าเธอจะต้องพ่ายแพ้